สวัสดี FIFO กลับมาอีกแล้ว <laughs> ก็เบื่อกันไหมกลับมาแต่แบบเดี๋ยวก็ FIFO เดี๋ยวก็ FIFO อันนี้คือมันเกือบจะเป็นสุดท้ายแล้วจริงๆ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือแบบเราไปเรียนอะไรเนาะแล้วมันก็ดันมีช่วงปิดเทอมที่เรากลับมาทำได้อยู่ แต่ว่า เราจะเปิดเทอมอีกทีของปีนี้เราจะเริ่มเปิดเทอมอีก 2 วันหลังจากนี้ ก็คือเราก็ไม่สามารถมาได้อีกแน่ๆแล้วอย่างน้อยก็เกือบเกือบปี เพราะว่าปิดเทอมระหว่างกลางมันจะไม่มีที่มันสามารถบินได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมาพูดอะไรอีกสักนิดนึงให้มันแบบรู้สึกว่าไม่ค้างคา ก็อยากแชร์เรื่องต่างๆแหละ ทีนี้อ่ะวันนี้เรามาในหัวข้อ ข้อดีข้อเสียของงาน Fly in Fly out ก็คือเราเคยพูดปกติเราก็จะแบบเล่าว่างานเป็นประมาณไหนมีอะไรพาไปดูเล่าประสบการณ์อะไรเงี้ยเราก็มีแทรกพูดถึงข้อเสียบ้าง มีแทรกพูดถึงนู่นถึงนี่เพื่อนก็จะเห็นว่าแบบเออมีของฟรีมีข้อดีอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้เราก็เลยคิดว่า บางทีเราก็แบบ พูดแค่แทรกๆแล้วเอามารวมกันในคลิปนี้ดีกว่า เพื่อนจะได้แบบพิจารณาว่าโอเคจะชอบงานนี้ดีไหมก็คือหลายคนก็ทักมาว่าแบบสนใจอยากทำงานนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะเห็นแบบข้อดีที่เราแชร์หรือว่าเงินที่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาแชร์แต่แบบอีกมุมมองนึงเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีทุกอย่างมันไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียว มันก็อาจจะมีแบบข้อเสียอยู่บ้าง อันนี้ เราไม่ได้มาแบบเป็นข้อฉุบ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 ขนาดนั้นนะ เราจะมาแบบ เลื่อยเปื่อย <laughs> ตามปกติที่เรา เล่านู่นเล่านี่เอาเกร็ดที่ได้เจอเอาความรู้สึกตัวเองเราก็ไม่ได้มีแบบสคริปต์อะไรมากเท่าไหร่ อ่ะ มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็งาน FIFO ก็คือ Fly in Fly out ใช่ไหมก็คืองานที่ fly เข้ามาทำงาน ในเหมืองในแคมป์ของเหมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเดินทางด้วยการแบบนั่งเครื่องบินมาแล้วก็มาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยแบบนั่งเครื่องบินออกกลับไปบ้านเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไปพักที่บ้านกลับมาทำงาน ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ข้อ เอาแบบเอาข้อดีก่อนแล้วกันนะ ข้อดีที่แบบที่เห็นแน่ๆ คือส่วนมากก็คือ ที่พักอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟรีเพราะเขาก็ support ให้ แล้วก็รวมถึงค่าการเดินทางด้วย พวกค่าตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ยเขาก็ book ให้หมดเลยก็คือแบบ เราก็ แค่ เดินทางมาตามที่เขาส่งมาให้ แล้วเขาก็จะ book ที่พัก book อะไรให้ แล้วที่พักก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นห้อง อาจจะไม่ได้หรูหราอะไร แต่ก็มีครบทุกอย่าง มีห้องน้ำมีโต๊ะ มีเตียง มีผ้าห่ม มีแอร์ มีทีวี ก็คือได้อยู่คนเดียวในห้องไปเลย ก็แบบ ถือว่าโอเค มีความสะดวกสบายเนาะแล้วก็ ที่อาหารการกินแต่ละที่ก็แตกต่างกันนะ เพราะว่าบางแคมป์อาหารก็อร่อยมาก มีหลากหลายมาก บางแคมป์ก็แบบแค่โอเค พอกินได้ แต่ว่าเขาก็พยายามเปลี่ยน พยายามมีให้แบบหลากหลาย อาจจะมีเป็นข้าวสปาเกตตี้ เป็นของย่าง เป็นอะไรเงี้ย ผัก ก็จะมีแบบหลากหลาย ยกเว้น breakfast ก็จะเหมือนเหมือนกันทุกที่ breakfast สไตล์ฝรั่ง <laughs> อ่ะ แล้วก็facility ต่างๆของแคมป์ แต่ละแคมป์มีไม่เหมือนกัน ส่วนมากที่เขาจะมีหลักๆ ก็จะเป็นพวกแบบ ยิม พวกร้าน shop เล็กๆ น้อยๆ พวกบาร์ แล้วก็ สระว่ายน้ำ แต่ว่าที่นี่ไม่มี <laughs> ปกติที่เรามาทุกที่ที่เราแบบผ่านไปแทบทุกที่มีสระว่ายน้ำมีอะไรหมดนะ ยกเว้นที่นี่แหละ ก็มันก็จะมีความแบบแตกต่าง บางแคมป์ก็ใหญ่หรูหรา บางแคมป์ก็มีแบบ movie room มีเครื่องนวด หรือแม้กระทั่งมีบริการจองหมอนวดให้ด้วยก็มี แล้วก็บางแคมป์อย่างที่เราเคยไปอันนั้นก็ห้องจิมเขาก็จะแบบมีพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วก็มีคลาสให้ไปเข้าต่างๆ รวมถึงมี ไอซ์บาธที่เราไปเล่นไปแช่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย ปั่นจักรยาน แคมป์ก่อนเหมือนกัน ก็หลากหลายเราก็แบบ ไม่ได้แค่ทำงานอย่างเดียวคือทำงานแล้วก็ยังสามารถแบบออกกำลังกายหรือว่าจะสังสรรค์กับเพื่อนกินเบียร์ในบาร์ พวกอาหารอะฟรีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่เราจะไปซื้อที่ shop หรือว่าไปนั่ง ที่บาร์สั่งเบียร์กินอะไรเงี้ย เราจะต้องจ่ายและส่วนมากเขาก็จะ กำหนดให้ไม่เกินแล้วแต่ที่บางที่ก็จะแบบ4กระป๋อง6กระป๋องอะไรประมาณนี้ต่อวันก็คือเขาก็จะมีจำกัด เพราะว่าเขาไม่อยากให้การเมาอะไรไปกระทบต่อการทำงานวันรุ่งขึ้น คือคนที่ทำงานคนที่มาทำงานส่วนใหญ่เขาจะโฟกัสแต่การทำงานทำงานทำงาน <laughs> ซึ่งงานมันก็จะเป็นแบบกะหนึ่งก็คือ shift 12 ชั่วโมงเลย เพราะว่าเขาจะมีแค่2กะ แบบปกติเขาก็จะ run 24 ชั่วโมงงานพวกนี้เนาะ แล้วแต่เลยว่าเข้างานออกงานยังไง อย่างเราณตอนนี้ก็คือเข้าตี 5ออก5โมงเย็น คนกะดึกก็มาเข้า5โมงเย็นออกตี 5ก็จะวนๆอย่างเงี้ย ไป แล้วก็พวกนอกจาก Facility ต่างๆ อะไรที่ฟรี แล้วก็ตั๋วเครื่องบินฟรี เรายังบางสายการบินเรายังได้แต้มด้วยนะ อย่างแบบบินกับ Qantas อะไรเงี้ย เราก็สามารถแบบเอาเลข Booking อ่ะไปใส่ ไปแบบใส่ในแอปเพื่อดูเพื่อให้แบบ ให้มันลิงก์กับเลขรหัสของเราอะไรเงี้ย เราก็ได้แต้มสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งเราอยากบินอย่างเมื่อตอนที่เราบินจาก Western ไปทัสมาเนีย เราก็ใช้แต้มเนี้ยแหละเป็นส่วนลด ก็ลดได้เยอะอยู่เป็นแบบเป็นร้อยอยู่นะ ก็ช่วยได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้คือส่วนที่แบบเหมือน benefit ของการมาทำงานเนาะแล้วก็ข้อที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเงิน <laughs> เงินค่าจ้างเนี่ยแหละก็จะค่อนข้างเยอะกว่า งานทั่วไปในเมือง เพราะว่า ชั่วโมงทำงานมันเยอะกว่าเนาะถ้าเกิดว่าลองเทียบถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้ ถ้าลองเทียบ เขาเรียกอะไรดีอะเอา permanent ก่อนละกัน นับชั่วโมงทำงานต่อปีอะสมมติ permanent ธรรมดาที่ทำ8ชั่วโมงต่อปี เอยต่อ8ชั่วโมงต่อวัน5วันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยที่ลองคำนวณจริงๆอะเวลาคำนวณออกมาแล้ว แล้วกับคำนวณการบิน fly in fly out ที่มาปุ๊บทำ12 ชั่วโมง การบินก็จะมีแบบบินมาอยู่2 week กับ1 week กับที่มัน บินเข้ามาแล้วก็ทำ8วันออกไป 6 วันเหมือน week by week อะไรเงี้ย ก็ FIFO ก็ยังถือว่ามีชั่วโมงการทำงานที่เยอะกว่างาน local ตามในเมือง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบแล้วพวกคนpermanent annually ก็จะแบบดูสูงกว่านิดนึงก็มาจาก งานที่มากกว่าแหละ แต่ข้อ ยังไม่ถึงข้อเสียสิ เอาอะไรดี เอาของ casual ก่อน casual ก็จะได้ rate ค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าcasual นอกจากจะมี loading หรือ casual loading เข้ามาแล้วนะ ก็จะเขาจะแบบพิจารณาว่าเออเราทำงานวันเสาร์อาทิตย์กลัวแบบมันจะ cover เสาร์อาทิตย์ แล้วก็การทำงาน วันหนึ่ง12 ชั่วโมงอ่ะ มันคือ 8 ชั่วโมงบวก 4 ที่เป็น OT อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีการคำนวณแล้วก็แบบให้มา ใน rate ที่อาจจะสูงกว่าอยู่ในเมืองแล้วเราก็ จะมีโอกาสที่จะได้ชั่วโมงสูง เพราะว่าทุกวันมันคือเข้า shift 12 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง มันก็เลยมีโอกาสได้เงินที่ค่อนข้างเยอะกว่าทำงานแบบร้านอาหารหรืออะไรทั่ว ๆ ไป เพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกชั่วโมงมันต่างกัน <laughs> ก็อ่ะ ทีนี้ เราถ้าเป็น casual แบบเราเรามา แบบบินอะไรแบบเนี้ย เราจะได้เจอที่ที่หลากหลาย เราจะได้ไปลงที่หลากหลายมาก ไปลงที่นั่นที่นี่แคมป์นั้นแคมป์นี้ได้เห็นแบบการบริหารที่หลากหลาย ได้เห็นได้ลองทำงานหลากหลายอย่าง ไม่ได้ทำแค่ในครัวอย่างเดียว บางทีก็ไปแบบ อยู่แบบ ใน site ไปทำความสะอาดใน site หรือว่าทำความสะอาดห้องหรือว่าอยู่ในบาร์อยู่ร้านอาหารแบบ shop อะไรเงี้ย shop ขายของอะไรก็แบบ ได้ทำอะไรหลากหลายมาก แล้วเขาก็พร้อมสอน เขาไม่ได้แบบมีความหงุดหงิดที่จะสอน เพราะว่าก็จะมีคนมาเรื่อยๆ แล้วเพื่อนทุกคนคือเป็นมิตร เท่าที่ไปมาทุกที่นะ คือทุกคน nice หมดเลย คือแบบ ยิ้มแย้มสอนไม่ได้มีแบบหงุดหงิดใส่หรืออะไรทุกทุกครั้ง คือไม่ว่างานหนักอะไรเขาก็จะแบบพักหรือยังได้พักหรือยังกินน้ำเยอะๆนะอะไรเงี้ย คือเพื่อนร่วมงานทุกคนก็คือเป็นมิตร ทีนี้ก็ ลองเข้าข้อเสียบ้างดีกว่า คือเราอาจจะพูดอาจจะไม่ได้ครบทุกอย่างนะ เราก็แบบพยายามไล่ๆที่เรานึกออก ข้อเสียก็คือเพื่อถึงแบบเขาจะเป็นมิตรใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเป็น casual เนี่ย เราจะมาแล้ว เราไม่ได้เจอที่เดิมตลอดอะเราก็อาจจะแบบ เหมือนเจิมแล้วก็ทำความรู้จักแล้วก็แค่ทำงานอ่ะ2 week กลับไปปุ๊บแล้วก็เหมือนแบบ ไม่ได้ keep contact กันก็ แค่เป็นมิตรกันในที่ทำงาน แต่ก็ไม่ได้มีเพื่อนระยะยาวแบบ ขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดกับ permanent อาจจะแตกต่าง เพราะเขามาลงที่เดิมตลอดเนาะเขาก็จะแบบรู้จักกันสนิทสนมกันมากกว่า ทีนี้ ถึงแม้เขาจะ พวก permanent อะเวลามาลงอะคือลงที่เดิมที่เดิมที่เดิมตลอด มันก็จะต้องมีความเบื่อ <laughs> มันก็จะมีความแบบ เบื่อบ้างข้อดีของ casual คือแบบมันหลากหลายใช่ไหมแต่ permanent ก็คือมันกลายเป็นข้อเสีย เพราะว่าอาจจะแบบมาซ้ำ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 แต่ก็มีข้อดี เพราะว่า permanent คืออย่างน้อยเขาก็มีที่ให้ลงชัดๆเลยรู้ว่ามีงานแน่ๆ แต่ถ้าอย่างแบบ casual ก็คือแบบรอ stand by บางทีเขาเรียกกระทันหัน ส่วนมากเลยแหละเขาจะเรียกกระทันหัน ก็แบบต้องลุ้นๆเอาอะว่าเฮ้ยเราจะได้งานไหมเราแบบต้องคอย standby พร้อมตลอดเวลาบางที เราแบบวางแผนชีวิตไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อเสีย casual งานมันนอกจาก มาซ้ำๆแล้วมันจะยังแบบ อยู่ไกล <laughs> ก็คือพอเรามาทำงานนะเราก็จะต้องแบบบินมาห่างจากที่บ้าน คือถ้าอย่างคนโสดอย่างเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะก็แบบ ขนกระเป๋ามาลุยทำงาน แต่ถ้าบางคนถ้าเกิดว่ามีแฟน มีลูก มีครอบครัวอะไรเงี้ย บางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึง เพราะว่าเขาก็จะมีเวลาแบบ หายไปในการที่จะได้เจอ ก็คือกลับไปก็ได้เจอแหละ อาจจะได้เจอสัก week หนึ่งแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนคนในแบบในเมืองที่เขาเลิกงานมาปุ๊บเจอกันทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนมากคนที่เขาทำงานกันเขาก็มีลูกมีครอบครัวกันนะ <laughs> แต่เขาก็แบบคงแบบโฟกัสที่แบบเงินอะไรอย่างนี้ก็เลย keep ทำงานพวกนี้ละมั้ง เราก็ไม่ค่อยรู้มาก แล้วก็ งานมันจะส่วนมากเวลาบินอะเรามักจะได้ flight บินเช้า ก็คือความจริงมันจะมี flight เช้า flight บ่ายแหละ แต่ว่า เขาอยากแบบส่วนมากเลยนะช่วงหลังๆ เมื่อก่อนมันก็มีหลายแบบ แต่ช่วงหลังๆเนี้ยมักจะได้ flight เช้า เพราะว่าบินมาถึงปุ๊บเช้าตรู่ก็เริ่มทำงานได้เลย ไอ้คนที่แบบทำครบแล้วก็อาจจะออกไปก่อน แล้วก็มี gap แค่นิดเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็แบบบินเข้ามาปุ๊บก็เริ่มงานเลยอะไรประมาณนี้ ทีนี้ flight เช้าอะเราไม่รู้ว่าเมืองอื่นๆเป็นไหมนะ แต่ว่าที่เพิร์ธอะพวกรถไฟรถ เมอะไรเงี้ย ส่วนมากมันจะเริ่มสัก6โมงตีห้า6โมงก็คือถ้าเราได้ flight ตีห้าเราก็ไม่สามารถขึ้นรถสาธารณะมาได้ใช่ไหมทุกๆครั้งที่เราจะได้บินเราจะต้องแบบเสียเงินไป book แท็กซี่ซึ่งแท็กซี่ ที่มั่นใจว่าเขาจะมารับเราจริงๆไปมันก็ไม่ได้ถูกแต่ละทีก็เสียไปแบบ เยอะอยู่ทุกๆครั้งแต่ว่าก็คิดซะว่าแบบเป็นการลงทุนเพื่อมาทีก็ได้มีโอกาสได้ชั่วโมงได้อะไรเยอะแต่ก็มันก็จะมีอนอยนิดนึงบางทีแบบการ book บางอย่างมันไม่แน่นอน มีหลายคนที่เขาแชร์ว่าเขาแบบ book Uber แล้วก็ไม่มาหรือ book บางแท็กซี่แล้วก็แบบไม่ได้มารับจริงๆแล้วก็ต้องมาแบบ ทำเรื่องวุ่นวายแบบอาจจะเกือบตก flight อะไรแต่ละอย่างก็คือดูวุ่นวายส่วนมากก็จะต้องแบบแก้ปัญหาโดยการตื่นเช้ากว่าเดิมเพราะว่าถ้าเราแบบเรียก Uber หรือว่า book แล้วรถมันไม่มาเราจะได้มีเวลาเหลือพอที่จะแบบ พยายามเรียกเจ้าอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะแบบ ต้องตื่นแต่เช้ามาจนถึงพอมาถึงปุ๊บก็ทำงานยิงยาวไปจนถึงเลิกงานอย่างถ้าเกิดเป็นงาน ในครัวเงี้ยมันจะเลิกงานสัก3 ทุ่มแล้วก็ตื่นตั้งแต่แบบตีสี่ตีห้าขึ้นไฟมาทำมาถึงปุ๊บทำงานยิงยาวถึง3 ทุ่มก็แบบเพลียๆ <laughs> แล้วก็ เนื่องจาก การมาทำงานในเหมืองอะข้อเสียหลักๆเลยนะที่เรารู้สึกเลยก็คือค่อนข้างเสียสุขภาพเพราะว่า มันจะ อยู่ ไอ้ที่เกี่ยวข้องเมื่อกี้ก็คือการหลับนอนอะไรเงี้ยมันจะมีเวลาพักผ่อนน้อยลงเพราะเราทำงาน12ชั่วโมงก็จะแบบกว่าจะต้องตื่นเตรียมตัวออกไป standby รอขึ้นรถบางเหมืองก็คือแบบขึ้นรถเสร็จไปทำงานต้องเดินทางแบบ 20-30 นาทีเลยมันก็ต้องเผื่อเวลามากขึ้นไปอีกเลิกงานมากว่ารถจะกลับมาถึงแคมป์อะไรเงี้ยมันก็แบบเหลือเวลา ที่เป็นของเราไม่ค่อยมากไหนจะกินข้าวไหนจะ เตรียมตัวอาบน้ำซักผ้าอะไรมันก็แบบเวลานอนมันก็จะเหลือน้อยมากๆเลยมันก็กลายเป็นคนที่แบบคือนอนอาจจะไม่พอหรือว่าโฟกัสกับงานมากเกินอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเสียสุขภาพเรื่องการพักผ่อนอันที่หนึ่งไอ้สองคือสุขภาพแบบ เนื่องจากการทำงานมันจะต้องลุยๆอะเนาะเราจะต้อง อันนี้เราไม่ได้พูดถึงในแคมป์นะเราพูดถึงในเหมืองก่อนและถ้าเกิดเข้าไปในเหมืองก็คือแบบฝุ่นอะไรมันค่อนข้างเยอะอะแบบ มันจะมีฝุ่นมีอะไรตลอดเวลาแม้กระทั่งลมพัดดินที่มันอยู่ที่พื้นมันก็ปลิววิน แล้วก็เครื่องจักรเวลาทำงานมันก็จะมีฝุ่นมีอะไรคือแบบ เพื่อนบางคนนะเวลาแบบตรวจเลือดตอนแรกยังดีๆอยู่เลยพอตรวจอีกทีค่าบางค่าอย่างค่าแบบ ดีบุกค่าอะไรพวกเนี้ยค่าแบบค่าพวกสารอะไรต่างๆมันสูงขึ้นมาบางทีอ่ะคือแบบเขาทำเกี่ยวกับพวกสารพวกอะไรมันก็มีโอกาสที่เราแบบจะไปสูดอะไรเข้าไปหรือเพื่อนคนนั้นอาจจะแบบติดมือมาแล้วหยิบของกินอะไรเราไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะแบบมีความไม่ค่อยโอเคเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยมากก็คือพวกเสียงคือเสียงเครื่องจักรอะไรต่างๆมันดังมากเลยโดยเฉพาะพวกเครื่องบดหินน่ะแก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 คือมันดังมากจริงๆคือเขาก็จะให้เราแบบใส่หูที่ป้องกันแต่บางทีมันก็จะมีแบบเสียงมันก็ยังเข้ามาได้อยู่นะแต่มันจะเข้ามาเบาเบากว่าหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราดันไปอยู่แบบ แล้วไม่ทันได้ป้องกันน่ะคือการได้ยินเวลาเรา lost การได้ยินน่ะคือมันเสียไปเลยนะเวลาเราสูญเสียแบบมันจะเวลาเคยไปตรวจการได้ยินไหมมันจะมีแบบค่าเดซิเบลให้เรากดให้เราฟังเวลาแบบเสียงมันเล็กๆอ่ะให้เราเขาจะสรุปผลออกมาว่าเราสามารถฟังได้ที่กี่เดซิเบลขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเกิน20ถ้าสมมุติว่าแบบ เราก็ เหมือนคนแบบหูหนวก <laughs> เหมือนคนแบบที่คนแก่ที่หูแบบเริ่มไม่ค่อยได้ยินอาจจะต้องตะโกนดังๆถึงได้ยินมันก็จะเสียการได้ยินไปทำให้เราแบบ ฟังอะไรยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เสียแล้วเสียเลยมันก็ไม่ค่อยดี <laughs> ถ้าเกิดขึ้น อ่ะ ทีนี้มีอะไรอีก ก็ อ๋อ กลับมาเรื่องพักผ่อนอีกนิดนึงบางงานน่ะจะทำแบบ day shift week หนึ่ง night shift week หนึ่งแล้วก็กลับอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แค่ในเหมืองนะตอนเราทำแลบเมื่อปีก่อนเราก็ทำแบบนี้ day shift week หนึ่งแล้วก็ย้ายมา night shift อีก week หนึ่งแล้วก็ค่อยบินกลับทีเนี้ยมันก็จะสูญเสียแบบ วันมันจะเสียการปรับเวลาคือมันถ้ามันต้องปรับอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งมันก็ไม่ค่อยโอเคมากใช่ไหม แล้วก็เวลาเรากลับไปอ่ะเนื่องจากเราทำ night shift จนถึงเช้าปุ๊บกลับมาเตรียมของขึ้นเครื่องแล้วหลับอยู่บนเครื่องแหละพอกลับมาถึง มันจะมีความแบบง่วงมากที่เคยเจอนะก็จะหลับวันนั้นอะวันที่กลับมาก็จะหลับทั้งวันก็จะไปตื่นตอนกลางคืนแล้วก็อีกวันมันก็จะยังรวนๆเหมือนเราจะเสียไปสัก2วัน2วันครึ่งอะไรประมาณเนี้ยที่แบบ ที่ควรจะได้พักผ่อน อยู่เพิร์ธทำพวก หาของกินอะไรอย่างงี้คือเราเสียวันไปเลยเพราะตื่นมาตอนกลางคืนตลอด แล้วพอแบบ ไม่กี่วันก็อ่ะก็ต้องมาอีกแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครทำระยะยาวอ่ะมันก็จะแบบวนแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าแบบสั้นๆอย่างที่เราทำมันก็ โอเคอยู่บ้างแต่ก็อย่างที่บอกสั้นๆคืองานมันก็ไม่แน่นอนชีวิตก็คือไม่แน่นอนจริงๆและข้อเสียของการทำงานสั้นๆแบบทำเป็น casual อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเวลาเราอยากได้พวก reference อะ ขอยากมากคือเราไม่รู้ว่าเราควรจะไป เขียน reference ใคร <laughs> เพราะว่าเราไปเหมืองนี้แค่แบบ week สอง swing หนึ่ง week 2 week อีกครั้งก็ไปอีกเหมืองอีกครั้งก็ไปอีกเหมืองก็ไปทำงานกับแบบ คนคือส่วนมากเขาก็จะให้คนที่ทำงานนั้นๆแหละสอนเราอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีบอสที่เป็นบอสจริงๆจังๆที่มาดูแลเราเท่าไหร่ก็จะแบบไปช่วยเขาไปทำงานทีนี้เวลาเราจะต้องแบบเขียนพวก reference เพื่องานอื่นๆหรือแม้กระทั่งเรากำลังดูพวกห้องเช่าพวกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ขอ reference การทำงาน ยากมากบอกเลยคือเขาก็แบบ คือเราไม่รู้ว่าเราจะให้ reference ไหนอะถ้าเราจะเอา เอเจนซี่ให้เอเจนซี่ก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนกันก็คือ จะเป็นพนักงานคนหนึ่งที่มาดูแลเคสเขาก็มาดูแลเคสเราแล้วเขาก็ส่งเราไป แล้วก็แบบเขาก็ส่งเราไปอยู่สักพักหนึ่งพนักงานคนเนี้ยพอถึงเวลาหนึ่งถึงช่วงหนึ่งอยู่ๆเราก็เปลี่ยนไปอีกคนนึงเฉยเลยอีกคนก็มาแนะนำตัวว่าเขาดูแลต่อเหมือนคนเดิมอาจจะแบบลาออกหรือย้ายไปตำแหน่งอื่นหรืออะไรคือเราก็ไม่รู้ไงทำมาเนี่ยคือเปลี่ยนคนดูแลมาหลายคนมากคือเราก็แบบ จะอ้างอิงคนนี้อ่ะก็ไม่ได้อีกเขาก็เปลี่ยนแล้วเขาก็ไม่ได้มารู้การทำงานเราเพราะเขาแค่ส่งเราไปเราก็ไปทำงานแบบ มาคนที่รู้การทำงานก็คือแค่เพื่อนร่วมงานเฉยๆไม่ใช่นายจ้างอะไรเนี่ยทีนี้ ลำบากจริงๆเวลาขอ reference ก็ มีอะไรอีกอะ <laughs> ไม่ค่อยยังนึกไม่ค่อยออกแต่ว่าอันนี้คือแบบคร่าวๆเนาะที่แบบที่เรารู้สึกเวลาแบบมามันก็ทุกๆอย่างมันไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียวเพื่อนอาจจะเห็นว่าได้เงินเยอะเพื่อนอาจจะเห็นว่าแบบอาหารการกินฟรีดูน่าสนใจแต่ว่า ข้อเสีย แต่ละอย่างโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่แบบ ควรที่จะพิจารณาอย่างยิ่งว่าแบบจะทำงานประเภทนี้ดีไหม ถ้าเกิดว่ามาแบบชั่วคราวหรือมาสั้นๆเราก็แนะนำว่ามาลองดูก็ได้มันก็น่าจะสนุกแต่ว่าอย่างหลายคนที่เขาจะแบบ ทำยาวๆไปเลยหรือว่ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาเรามาทำเราก็รู้สึกว่าเราโอเค I'm fine ไม่ได้มีปัญหาแค่มาทำแต่เราไม่ได้แบบตรวจเลือดอะไรบ่อยหรือ เราไม่รู้ตัวถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือมีความค่าผิดปกติอะไรคือเราก็แบบมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราก็อยู่ๆก็ป่วยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนลองพิจารณาดีๆถึงข้อดีและข้อเสีย และทีนี้ เนื่องจากเราใกล้จะ จบสวิงจริงๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเราตั้งใจว่าจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งพวกเกี่ยวกับ การสมัครงาน เอาจริงๆนะ เรื่องนี้เราพูดมาแล้วในหลายๆหลายๆคลิปเลย คลิปล่าสุดเราก็เพิ่งพูด แล้วก็ คลิปแรกสุดเลยเราก็พูด แต่ทีนี้เราก็ยังรู้สึกว่ามีคนถามมาค่อนข้างเยอะเรื่องนี้ เราก็เลยจะเอามาสรุปพูดอีกทีในหัวข้อที่เป็นหัวข้อนี้ไปเลย ก็ไม่รู้จะช่วยได้ป่ะนะ แต่ว่าเราจะพยายามหาวันที่เรา มีแรงงานก็ช่างเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> ก็หาวันที่เราพอมีแรงอะไรมาพูดให้จบเนาะ เราจะได้บอกลากันอย่างสมบูรณ์ไปดูเรื่องอื่นๆต่อ เอาล่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ถ้ามีอะไรคิดอะไรได้เพิ่มเดี๋ยวค่อยพิมพ์บอกในคอมเมนต์ละกันนะทุกคน ไปละ จ้า